มาดูงานก่อนที่จะติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ แอร์จะอยู่ในบ้านนะครับ เป็นไม้แล้วเจาะทะลุออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็จะใส่หัวกะโหลก ขันแฟร์อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่งอฉาบเข้าไปในตัวบ้านนะครับ แล้วก็ ร้อยฝ้านะครับ พัน ฉนวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ กันน้ำหยดนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็จะลงนี่แหละ ดัดโค้งแล้วก็ปล่อยลงพื้นตรงนี้ ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมาโผล่ ด้านบนตรงนี้ครับ เก็บเรียบกับห้องน้ำลงมานะครับ แล้วก็ ใส่งอ แบนนะครับ แล้วก็จะใส่ฉากออกมานะครับ พร้อมที่จะเข้าไขร้อนแล้วนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้ง เพจ คอยเย็นนะครับ หลังจากที่เรา นำไม้นะครับมาทำเป็น support ของเก่าก็คือตัวเพจมันจะยาวนะ และ ถึงระหว่างตัว ตรงของไม้พอดีนะครับ แต่ตัวใหม่ สั้นกว่า มีขนาดเล็กกว่ารุ่นเก่านะครับ เลยต้องทำ support ให้ใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการ เจาะรูใหม่นะครับ จะเอาท่อทิ้งกับท่อแอร์ออกรูเดียวกันเลย ของเก่าก็คือ ขึ้นท่อน้ำยาขึ้นฝ้าแล้วก็ ท่อน้ำทิ้งออกนะฮะออกคนละทาง เดี๋ยวแก้ใหม่ นี่ก็มาถึงขั้นตอนการเข้าสายไฟนะครับ คอยเย็นก่อนที่จะสอดเข้าไปนะครับ สายไฟที่ใช้เลี้ยงระหว่างคอยร้อนกับคอยเย็น จะเป็นสาย VCT นะครับ
อันนี้รองเท้าเบอร์อะไรคะ อ๋อไม่ใช่
ครีมย้ำครับ
ครีมย้
เดี๋ยวเราจะย้ำหางปลา กัน ใช้
ำครีมย้ำตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ หนาแน่น
ไม่หลุดนะแน่น โดนมาหลายแบรนด์นะครับ มาจบที่ แบรนด์ของเจแปนนะ เวลาย้ำตัวคีมย้ำมันจะ โอบรัดทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็บีบเข้าหากันทั้งสองด้านนะครับ นี่ฮะ
อืม
โอเคครับไฟทำการย้ำหางปลาให้เรียบร้อยนะครับ เข้าเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะครับ เส้นแรกนะครับ สีเทาเป็นกาวนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็น neutral สีดำเป็น control นะครับ แล้วก็สี น้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นลายนะครับ ก็ทั้งหมดก็มี4จุด4เส้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเกี่ยวคอเย็นแล้วครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวคอเย็นครับกัน
อุ๊ย
อ่ะสอดไป
เอาเข้าข้างหลังเหรอ เนียน
ถูกทั้งหมดเลย ออกเลยออกเลย เปียเลย เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เป็นมุมด้านหลังนะครับ ที่เราเจาะทะลุมา จะตีรางนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ ให้ลูกค้า นี่นะครับ เยอะ แล้วมาแกะดูคอยร้อนกัน สวยงาม เป็นคอยทองแดงครับ เราแหย่ท่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็น งานเข้าแฟร์ระบบนะครับ นี่ก็จะ มาตำแหน่งเราก็จะใช้คัตเตอร์ตัด ตัวท่อทองแดงนะครับ ท่อขากับท่อที่เป็น เขาเรียกอะไรท่อดูดครับ suction ครับจะเป็นท่อ 3/8 ครับ 3 หุ่น ส่วนท่อแรงอัด ที่เป็น liquid เป็นน้ำก็เป็น หรือว่าท่อที่เป็น น้ำยามาฉีดให้คอยเย็นครับ ที่เป็นท่อ2 หุ่น 1/4 นะครับ เรียกยากเรียกหุ่น ใช้ reamer นะครับ ลบคมด้านใน ถ้าผิวด้านนอกไม่เรียบนะครับ คัตเตอร์ไม่คมก็ต้องใช้ ลบคมด้านนอกอีกทีนึงด้วยนะครับ เวลาบานมาหรือหน้าสัมผัส มันจะไม่ได้มีผิวขรุขระนะฮะ การใช้ reamer ก็คือต้อง ลบคมในแนวดิ่งนะครับ ป้องกันไม่ให้เศษทองแดงนะครับ เข้าไปด้านในของท่อนะครับ จากนั้นก็บานแฟนะครับ ใช้ชุดบานของทัตโก้นะครับ ก็จะมีตัว บ่านะครับ บ่ารับ นะฮะ ไม่ให้แฟมัน ใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่หรือเล็กเกินไปเวลาเราบานแฟ ตัวนี้ข้อดีก็คือมันจะสามารถใช้สว่านนะครับในการบานได้นะครับ ยิงได้เลย เงาวิ่ง ท่อสอง เครื่องไม้เครื่องมือทุกวันนี้ใช้งานง่ายนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนต้อง ใช้เลนบาดกะระยะ ขันไม่แน่นก็รั่วซึม จีบ หมุนเก็บงานนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเจาะออกจากตัวหัวกะโหลกนะครับ ขึ้นเก็บเข้าไปใน ฝ้าครับ จากนั้นก็พัน ผ้าเทานะครับ กับท่อทองแดงครับ มันจะมาโผล่นี่ โผล่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บครอบรางแล้วก็ ตั้งงอแบนแล้วก็จะวางคอยร้อนที่พื้นนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมงานเชื่อมนะครับ เพราะว่าท่อ ไม่ถึง เตรียมในตัวแป๊บหนึ่งฮะ โอเค ไหลผ่านเบาๆนะครับ ใช้ เชื่อมแบบไม่มีออกซิเจนนะครับใช้ออกซิเจนในอากาศไม่มีถังลมไม่ใช่ไม่มีออกซิเจน ก็จะเป็น แก๊สสองหัวนะครับก็จะใช้ออกซิเจนตาม ใช้ออกซิเจนก็คือใช้ลมข้างนอกนะครับไม่ได้มีถังลม เหมือนแก๊สสนามนะครับ ดูความแรงกันนะครับ มาดูงานก่อนที่จะติดตั้งคอยล์ร้อนนะครับ แอร์จะอยู่ในบ้านนะครับเป็นไม้แล้วเจาะทะลุออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็จะใส่หัวกะโหลก ขันแฟร์อยู่ตรงนี้นะครับใส่งอฉาบเข้าไปในตัวบ้านนะครับ แล้วก็ ร้อยฝ้านะครับ พัน ฉนวนกันอีกทีหนึ่งนะครับกันน้ำหยดนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็จะลงนี้แหละ ดัดโค้งแล้วก็ปล่อยลงพื้นตรงนี้ ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะครับก็จะมาโผล่ ด้านบนตรงนี้ครับ เก็บเรียบกับห้องน้ำลงมานะครับแล้วก็ ใส่งอ แบนนะครับ แล้วก็จะใส่ฉากออกมานะครับพร้อมที่จะเข้าไขร้อนแล้วนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ถึงคิวไขร้อนแล้วนะครับ เหมือนเดิมบานแฟร์ อ๋อนึกว่าใส่ผิด
รู้ว่าหล่อนไอ้กาแฟเบอร์รี่อะรู้ว่า
<laughs> เดี๋ยวขันแฟนครับ เป็น ต่อไปก็ตามด้วยแฟร์2นะครับ ปากตาครับ17 มิลลิเมตร 16 นิวตันเมตรนะ มาดูการเข้าไฟของฝั่งคอยล์ร้อนนะครับ ก็ สี่เส้นนี้ครับจะมาจากทาง คอยล์เย็นนะครับ ก็คือเมนเขาเข้าที่คอยล์เย็นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะวิ่งย้อนไปที่คอยล์ร้อนอีก4เส้นครับ แล้วก็จะเข้าตามสัญลักษณ์นะครับ ก็คือ1ก็เป็น neutral นะครับ 2เป็น control แล้วก็3ก็จะเป็น ลายนะครับ เราก็จะมีกาวอีกเส้นหนึ่งนะครับ กาวเราก็จะฝังตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวย้ำหางปลากันนะครับ ย้ำหางปลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เข้าสายกันเลยนะครับ ขอยึดกาวก่อน ไล่ตามสีแล้วนะครับ สีฟ้า เป็น neutral นะครับ หมายเลข1หมายเลข2เป็น control นะครับ ใช้สีดำ แล้วก็หมายเลข3เป็น ลายนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแว็กนะครับ ตัวนี้เป็น R32 นะครับ จะใช้ตัว ปั๊มแว็กนะครับ2 stage นะครับ1แรง ของ โววินแอร์นะครับ ส่วนไมคอนก็เป็นไมคอน ในตัวนะครับของพัตโก้ เปิดวาล์วนะครับ ปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้ เปิด safety valve safety valve ก็เป็นของรีเฟียนะครับ เป็น O-ring 2ชั้นนะครับ หลังจากที่เราแว็กค่าไมคอนได้นะครับ ผมก็จะทำการเช็ครั่วด้วยแรงสุญญากาศ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการขยับของตัวเลขไหม เสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำยานะครับ ก่อนรันนะครับ มาวัดดูไฟก่อนนะครับ LN 230ใช่ ตัวนี้เป็นสัญญาณสื่อสารนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ 50 โวลต์ DC นะครับตัวนี้ เราจะลองเปิดเครื่องนะครับ กระแสอยู่ที่ 4.7 นะครับ จาก 5.2 แอมป์นะครับผม ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ เพิ่งรันสักครู่ น้ำยานะครับ ได้อยู่ที่ 113 นะครับ PSI